ถ่ายตรงนี้ก่อน ถ่ายบนบนคลอง
ฮะ อุ้ยวันนี้หล่อว่ะ หนึ่ง วันนี้หนึ่งหล่ออะ หล่อเพราะหมวกรีบอกหรือเปล่า เมื่อวานตรงไหนเมื่อวานฝั่งนู้นเหรอ
ถ่ายยัง
หาแล้ว
ฮะ
หาแล้วเนี่ย
ก็วันนี้นะครับ อ่า เราจะมาแก้คัน
คันอกคันใจ
คัน คันแบบคาใจครับ
อืม รีบเข้า
มี มีน้านะบางคนสงสัยว่า เอ๊ะ ไปตกปลา ตกในบ่อในสระหรือเปล่า ทำไมได้เยอะจัง ไปหว่านแห ทำไมได้ปลาเยอะจัง ไปหว่านในบ่อหรือเปล่า วันนี้ก็เลย จะมาพิสูจน์ให้หายคาใจนะครับ ก็เนี่ยครับ สภาพหมายที่ ผมมาหว่านแหเมื่อที่ลงคลิปไปครับ
นารู้ไงว่ามันมีปลาดุก
โอ้โห ปลาขึ้น
อ๋อปลาขึ้นเหรอต้องซูมดูเปล่า
ก็ ไม่ต้องซูมครับ ไม่ต้องซูมถ่าย
ซูมไม่เห็น
ถ่าย ถ่ายสภาพหมายเฉยๆครับ อ่า เมื่อวานนี้ครับ ผมลงทางด้าน ด้าน ด้านขวาครับ ลงด้านขวา แต่ว่าทางที่ลงทางด้านขวา มันไปลำบากมากครับ พอดีผบ.มาด้วยวันนี้
ไม่มุดหรอกยังไงก็ไม่มุด
ก็ ก็ ก็เลยเขาบอกว่าให้ไปทางด้านซ้ายดีกว่าครับ พอดีมัน มัน มันเดินได้ง่ายกว่า เพราะว่าหมายที่ผมหว่านแหเนี่ยต้องเดินไปอีกประมาณ ก็นู่นนะครับ ห้าร้อยเมตรมั้ง ถึงไหม ตรงนู้น ก็เลย ตัดสินใจไปทางด้านซ้ายก็ได้ครับ ก็
ไป
ก็เนี่ยครับ อ่า ที่ยืนอยู่ก็บนสะพานครับ ถ้าเกิดอีกฝั่งนึงก็เป็นเป็นคลองยาวไปถึงนู่นนะครับ คลองยาว เห็นไหม
เห็นเห็น
อ่า ก็ยาวไปนู่น ครับ แต่วันนี้ไม่
ตรงนี้ตรงนี้ที่ไหนอะนะ
หนองงูเหลือมครับ
หนองงูเหลือมชื่อหนองงูเหลือมใช่ป่ะ
ครับ ปราจีนบุรี
ยังไม่ถึงบ้านสร้างใช่ป่ะ
ยังครับ แต่ไม่รู้วันนี้จะเจอปลาดุกหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวลองไปดูก่อน ถ้าเกิดเจอก็จะหว่านนะครับ
ทำไมถึงรู้ว่ามีปลาดุกอะ
ก็เห็นมันขึ้นน้ำนะครับ
ไม่ทำไมแถวแถวนี้มันต้องมีปลาดุกปกติปลาดุกมันอยู่ในบ่อในสระอย่างเดียวเหรอเขาถึงคิดว่าปลาปลาดุกอยู่แต่ในสระ
ในคลองมันก็มีครับ แต่ ถ้าเกิด น้ำเยอะเนี่ย มันจะกระจาย กระจายเต็มไปทั่วครับ มันจะไม่อยู่ที่เดียวกัน แต่ตอนเนี้ย น้ำในคลองบริเวณแถวเนี้ยครับ มันแห้ง นิสัยปลาดุกก็คือมันจะมารวมฝูงกัน เวลาน้ำแห้งมันจะมารวมฝูงกัน แล้วถ้าเกิด มีอะไรไปกวนมัน มันก็จะแตกฝูงเหมือนเดิม
คือทอดได้โคมเดียว
ทีเดียวครับ ทีเดียวคือมันก็จะหายหมดเลย
อืมแล้วทำไมต้องแช่ไว้อะ
เอา ไม่งั้นปลามันจะพันแหแล้วครับ
อ๋อ โอเค
ที่ที่แช่ไว้ประมาณสักยี่สิบนาทีเนี่ย ให้ปลามันพันแห ถ้าเราลงสาวขึ้นเลยมันก็ไม่ติดหรอกครับ
อืม
อ่า ปลามันก็เลยหมดแรงดิ้นไม่ออกแล้วครับ เงี้ยงกลางหมดแล้วครับ
โอเค
เดี๋ยวเราเดินลงไปก่อนนะครับ
ไป
เดี๋ยวค่อยถ่ายอีกรอบ ครับ ลื่นถล้มกล้องพังซะเด้อ ก็ปิดก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยถ่ายอีกรอบนึง
โอเคถึงแล้วเดี๋ยวถ่ายใหม่ เดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยตัดออก
พี่นกตีไปเรื่อยแล้ว เฮ้ยโอ้ มันต้องใช้หนอนยางมันถึงจะกินอ่ะ ใช้กระดี่ไง ใช้กบแม่งไม่ค่อยกิน ถ่ายทำไมบอกให้พอแล้ว
เดี๋ยวไม่เป็นไร
ถ่ายทางเข้าอ่ะ
ถ่ายทางเข้า ว่าลำบากแค่ไหน แต่เมื่อวานวิวไอ้ต้นที่หนึ่งตั้งมานั่นน่ะหน้ามันเป็นเดสก์ท็อปมากเลยมันสวยมาก
ถ้าถ่ายสมัยก็ได้ทำไม
อืมไม่เป็นไร เรา navigator
ถ่ายอยู่วะ ถ่ายอยู่วะ
ถ่ายอยู่
มันจะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยตัด
มันจะลื่น
เอ้ยคล้องอยู่คอแล้ว อุ้ยมันเป็นปุ๋ยอย่างดีเลยนะเนี่ยหนึ่ง
ฮะ
ปุ๋ยเยอะมากเลย นี่ไงเมื่อวานเมื่อวานอยู่ฝั่งนี้หรือเปล่า
ฝั่งนู้นครับ
อ๋อฝั่งนู้นแต่ว่าทอดมาฝั่งนี้
นะแต่ว่า ฝั่งนู้นมันเดินยาก มาฝั่งนี้ก็ได้
อืม โอเค
เดินง่ายหน่อย
เมาแล้ว โหยเขาเดินแค่นี้เขาก็เหนื่อยแล้วอะ ถ้าสมมติว่าเขากินข้าวมาแล้วเขาปวดท้องเนี่ยเขาจะทำยังไงเนี่ย ทำไมต้องให้ลงด้วยตะกี้ทำไมไม่ให้ขึ้นข้างบนเดินข้างบนเลยเนาะ โอ้ ถ้าต้องก้มสภาพนี้แล้วไปที่เดิมดีกว่า เหมือนกันแหละ
เมื่อวานมันขึ้นอยู่ตรงนี้ฝูงหนึ่งแต่ว่าไม้มันเยอะหว่านไปคงจะติดไม้อะ
อืม
นั่นนั่นนั่นขึ้นตัวหนึ่งตรงไม้เห็นไหมสองตัว
อ๋อ
สามตัวสี่ตัวสี่ตัว
เห็นไหมครับปลาดุกขึ้นปลาดุกขึ้น
ห้าตัว อ่าแต่หว่านไม่ได้ครับมัน
มีไม้เหรอ
ไม้
มีตอ
หว่านไปก็ไม่ได้ปลาเนี่ยขึ้นอีกตัวนึง เราก่อนที่เราจะหว่านนะครับเราต้องนั่งจ้องดูมันนะครับว่ามันขึ้นตรงไหนเยอะ ถ้าเกิดมันขึ้นตรงไหนเยอะเราก็
อืม
รอครับรอมันขึ้นอีกรอบนึง
นี่นี่นี่ขึ้นขึ้นขึ้นอยู่
อ่านี่ขึ้นอันนี้ขึ้นหลายขึ้นหลายตัว
โอ้ยขึ้นนู่นหนึ่ง นู่นก็ขึ้นหนึ่งหนึ่งตรงนู้นขึ้นเยอะเลยอ่ะ
นั่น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 เออ เห็นยังโอ้ยนี่ฝูงฝูงฝูงหนึ่งฝูงหนึ่ง
ฝูงหนึ่งหนึ่งหวานไม่ได้เหรอ
นั่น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  มันมีไม้เยอะตรงเนี้ยนั่นน่ะโอ้โห
อุ้ยตัวใหญ่ด้วยหนึ่งเห็นเห็น
เห็นเปล่าซูมไปดูดิ
เห็น
เห็นหรือเปล่า
เห็นซูมใกล้เกินไปก็ไม่เห็น
นั่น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 อุ้ยมัน มันเกินสิบแล้วมันยี่สิบกว่าตัวแล้วเนี่ย
อืม
ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่
ดูดูดู
นั่นนั่นนั่นหืมไม่ใช่น้อย
หนึ่ง
ฮะ
อยากให้หว่านข้างๆมันได้เปล่าอ่ะ
นั่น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 เอาตรงนี้ก็ได้คุณหญิงมันมีไม้เหมือนกันแหละแต่สงสัยต้องลงน้ำ
ไม่เป็นไรเย็นแล้วลงไปเถอะ ใส่แกงเกงในขับรถกลับบ้านไม่เป็นไรหรอก
กดเลื่อนไม่ต้องซูมหรอกซูมแล้วมันมือมันสั่น
อืมมันมองไม่ค่อยเห็นด้วยเขาว่า นั่งใช่เปล่า
มันมีกอไม้ตรงเนี้ยที่มันขึ้นเยอะๆ
ไหนวะ ก็ก็หว่านตรงที่มันไม่มีตอดิ
อ้าวแล้วมันจะได้ปลาไหมเล่า
แล้วเนี่ยมันขึ้นตรงข้างๆตอไม้นี่เลยไง
ไม้มันอยู่ตรงนี้เขาตีเหยื่อยางดูอยู่
อ๋อ
เออ
เนี่ยเนี่ยหนึ่งมันขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย นั่งยองๆปวดขี้ว่ะ
นะ สงสัยต้องอาจจะต้องลงน้ำมาถวานตรงเนี้ย
ลงไปเลยไม่เป็นไรหรอก
memory เต็มไม่รู้นะถ่ายนานไว้ memory สองกิกนะจะบอกให้
อ๋อ ปิดก่อนเนาะ
นั่นนะมันขึ้นนู่นอีก ลองดูว่ามันเหลือเท่าไหร่ memory ตอนปิดอ่ะ เนี่ยเหลือเจ็ดเอง